สำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาดขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัย ดำเนินรายการโดยอาจารย์พอใจกิจถาวรรัตน์และนายพรหมินทร์กันทิยะผู้อำนวยการเครือข่ายลดอุบัติเหตุ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ อยู่กับรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยค่ะ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุ ร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาดค่ะ ทุกท่านอยู่กับดิฉันค่ะอรอุมาสิงห์กวางแล้วค่ะ วันนี้ค่ะเรามีผู้ร่วมรายการคนสำคัญของเรานะคะ ผู้จัดการสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุ ผู้จัดการกษิดิศ ขันธรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ค่ะ ค่ะเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ
วันนี้ก็เช่นเคย ครับผม
วันนี้ค่ะเราก็มีความห่วงใยตลอดนะคะ ห่วงใยแล้วก็ข้อแนะนำดีๆมานำเสนอผ่านรายการของเราค่ะผู้จัดการ
ครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยยังมียอดที่สูงขึ้นนะครับ
ค่ะ
มีการติดเชื้อทั้งยอดติดเชื้อทั้งยอดผู้เสียชีวิตเนี่ย ยังอยู่ในระดับสูงอยู่นะครับ แล้วก็ยังไม่มีทิศทางเรื่องว่าจะลดลงได้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ แม้ว่าการระบาดของโควิด -19 จะสูงอย่างไรก็ตามนะครับ อุบัติเหตุก็ยังถือว่าลดลงจำนวนน้อยมากถึงแทบไม่ลดเลย ยังไม่เห็นความแตกต่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าเหมือนก็อุบัติเหตุ
นี้ก็เลยเป็น
ค่ะ
ครับในส่วนนี้เนี่ย อุบัติเหตุทางถนนนี่ถ้าเราดูตามสถิติเนี่ยนะครับ เราเก็บข้อมูลมาเนี่ย แม้ว่าช่วงนี้จะถ้าจำนวนผู้เสียชีวิตนะครับ จะลดลงจำนวนการเกิดอุบัติเหตุอาจจะลดลงบ้างดาวลงนิดหน่อย แต่ภาพรวมเนี่ยภาพรวมก็ยังไม่แตกต่างจากเดิมๆเท่าไหร่ เสียชีวิตเยอะอยู่นะครับ แล้วก็จำนวนการเกิดอุบัติเหตุเยอะอยู่นะครับ เยอะขนาดไหนนะครับพี่แวว
ค่ะก็เหมือนกับว่าเรามีการทำสถิติย้อนหลังเก็บข้อมูลนะคะซึ่งเราก็อ้างอิงนะคะอ้างอิงมาจากของ
ครับ
ทางเรียกว่าบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจากเว็บไซต์ไทย RSC ค่ะซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่เก็บรวบรวมสถิตินะคะการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนของประเทศไทยไว้อย่างครบถ้วนเลยนะคะซึ่ง
ครับ ใช่
ก็มีรายงานครึ่งปีค่ะครึ่งปีที่ผ่านมาก็มีจำนวนผู้เสียชีวิตเยอะเลยค่ะนะคะแล้วก็รถเองที่มีการจดทะเบียนใหม่ก็เยอะเหมือนกันค่ะซึ่งวันนี้เราจะมีการนำเสนอค่ะ
ใช่ครับ ก็ไม่น่าเชื่อนะ ว่ายุคล็อกดาวน์เนี่ยยังมีรถใหม่ทุกวันเลย มีรถใหม่จดทะเบียนแทบทุกวันนะครับทั้งที่ขนส่งเองเนี่ย ก็แทบจะต้อง ให้ทำงานแบบ น้อยมากนะครับ คนที่จะมาเพราะฉะนั้นรถใหม่เนี่ยจะมีป้ายแดงออกมาเกลื่อนเลย
ค่ะ
เนื่องจากว่าการจดทะเบียนก็จะล่าช้าไปตาม ข้อปฏิบัติ แต่ทีนี้เนี่ย ใดๆก็ตามนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นรถป้ายแดงรถป้ายปกติอะไรก็แล้วแต่รถใหม่ก็ตามรถเก่าก็ตามเนี่ย
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่สำคัญ นะครับ ที่สำคัญควรคู่ไปกับรถก็คือการมีพรบ พรบคุ้มครองนะครับผู้ประสบภัยจากรถนั่นเอง ทั้งไม่ว่าคุณจะเป็นรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ นะครับคุณก็ต้องมีเราก็ต้องมีพรบ รถของเรานะครับรถของเรา อีกส่วนหนึ่งก็คือ รถคันนั้นแม้ว่าคุณจะขาดต่อทะเบียน นะครับขาดการชำระภาษีแต่ว่า เรายังใช้อยู่ บางท่านอาจจะบอกว่าอุ้ยใช้แค่ไปสวนไปนาไปไร่เนี่ย
รถเก่าแล้วอะไรอย่างนี้
ก็ เก่าแล้วเก่ามากแล้วมันขาดต่อทะเบียนมาหลายปีแล้วอะไรเนี่ยประมาณนี้นะครับมีแต่โครงแต่มันยังไปได้อะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ที่ เพลงสมัยก่อนเรียกว่ามอเตอร์ไซค์ห้างอะไรเนี่ยนะครับประมาณนี้หรือว่ารถยนต์ห้างนี่ก็ตามนะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราเทียบแล้วเนี่ย รถเหล่านั้นก็ยังสามารถเกิดอุบัติเหตุได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือไม่ว่ารถคุณจะมีทะเบียนจะต่อภาษีหรือไม่ต่อภาษีคุณก็ควรที่จะมี รถเราไม่ใช่คุณนะรถเราเนี่ยทุกคันก็ควรจะมีพรบคุ้มครอง ผู้ประสบภัยจากรถด้วย
อ๋อค่ะเหมือนกับค่ะ
ทีนี้เรามาดูกันว่าพรบเนี่ย
ค่ะ
ทำมาแล้วมันคุ้มครองอะไรบ้าง
ค่ะ
มารู้กันก่อนนะครับเพื่อจะได้บอกได้ว่าเราควรทำไม่ควรทำ นะครับพรบจะคุ้มครองอะไรบ้างพรบ ก็คือพระราชบัญญัตินะครับคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนั่นเองนะครับเป็นกฎหมายที่บังคับใช้กับรถทุกคันย้ำนะครับรถทุกคัน เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือบอกที่บอกว่าอุ้ยไม่ได้ต่อทะเบียนมาหลายปีมีสภาพเป็น รถเก่ารถ ไม่เต็มสภาพแล้วอะไรยังไงก็ตามแต่ถ้ายังวิ่งได้ยังใช้อยู่เนี่ยก็ต้องมี นะครับเป็นใช้กับรถทุกคันที่จดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับไว้มันพรบเนี้ยไว้เป็นหลักประกัน
ค่ะ
หลักประกันให้กับผู้ขับขี่ผู้โดยสารครับว่าจะ เมื่อเอารถออกมาใช้บนถนนเมื่อไหร่คุณจะได้สิทธิ์คุ้มครองและมีสิทธิ์รับค่ารักษาพยาบาลจากการเกิดอุบัติเหตุจากเงินกองกลางที่รถทุกคันได้ทำพรบไว้นั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้รับอะไรบ้าง
ค่ะ
ถ้าเรามีรถเรามีพรบนะ
ค่ะค่ะ
รถเรามีพรบแล้ว
ค่ะ
เราจะมีสิทธิ์รับอะไรบ้างหนึ่งครับค่าเสียหายเบื้องต้นก่อนเลย ค่าเสียหายเบื้องต้นเนี่ยพรบจะให้การคุ้มครองทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ไม่คำนึงว่าใครถูกใครผิดนะครับไม่คำนึงเลย
ค่ะ ค่ะ
ให้หมดให้หมดให้อะไรบ้างหนึ่งกรณีบาดเจ็บครับจะได้รับเงินชดเชยสูงสุดคนละไม่เกิน
ค่ะ
30,000 บาท กรณีบาดเจ็บนะครับ
ค่ะ
สองกรณีเสียชีวิตหรือสูญเสียอวัยวะเนี่ยได้รับเงินชดเชยสูงสุดไม่เกิน คนละ 35,000 บาท สมมุติซ้อนมอเตอร์ไซค์กันไป2คน
ค่ะ
ซ้อนมอเตอร์ไซค์กันไป2คนนะครับแล้วรถไปล้ม นะครับรถไปล้มแล้วก็ เกิดบาดเจ็บขึ้นก็มีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชย นะครับคนละไม่เกิน 30,000 บาททั้ง2คนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ข้อที่3ก็คือกรณีได้รับบาดเจ็บแล้วสูญเสียอวัยวะนี่เองนะครับไม่ว่าจะเป็นแค่นิ้วมือนะครับหรือนิ้วเท้าหรือเล็กๆน้อยๆก็ตามจนไปถึงมากมายเนี่ยก็จะได้รับค่าชดเชยอีกเหมือนกันไม่เกินคนละ
ค่ะ
65,000 บาท ครับทีนี้กรณีรักษาพยาบาลแล้วเสียชีวิตเนี่ย ก็ได้รับการชดเชยคนละ 665,000 ครับ 65,000 บาทนั่นเองทีนี้คุ้มไหมล่ะถ้าเราจะทำพรบ
คุ้มค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนี้การทำพรบมันไม่กี่ร้อยบาทใช่ไหมคะผจกค่ะ
ปีนึงไม่กี่บาทเนี่ย ใช่ใช่ไม่กี่ร้อยบาท
ค่ะ
ทีนี้กรณีแรกเนี่ยที่ผมแนะนำเมื่อกี้ก็คือค่าเสียหายเบื้องต้นอันนี้ไม่คำนึงนะครับใครถูกใครผิดทีนี้ถ้าเราเป็นฝ่ายถูกล่ะ
อืม
ถ้าเราเป็นฝ่ายถูกเราเรียกอะไรได้บ้างนะครับเงินชดเชยที่ เราจะได้รับเมื่อเราพิสูจน์ว่าเราเป็นฝ่ายถูกเนี่ยเป็นค่าสินไหมครับ
อืม
ค่าสินไหมทดแทนทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารก็คือ1กรณีบาดเจ็บจะได้รักษาพยาบาลตามจริงคนละไม่เกิน 80,000 บาท 80,000 บาทนะครับ
ค่ะ
รถยนต์นี่600กว่าบาท หรือ1,000 กว่าบาทเนี่ยแต่ได้ถ้าเราบาดเจ็บขึ้นมารักษาพยาบาลขึ้นคนละ
คุ้มครองต้อง
80,000 เลยนะ
ค่ะ
ข้อ2ก็คือกรณีสูญเสียอวัยวะครับ ก็สูญเสียอวัยวะ ตั้งแต่สองส่วนขึ้นไปเนี่ยก็ 500,000 บาทแล้วครับ ถ้าอวัยวะ1ส่วนก็ 250,000 บาท ถ้านิ้วนะครับตั้งแต่1นิ้วขึ้นไปก็นิ้วก็ 200,000 บาท
อืม
ดูนะครับคุ้มไหม ครับควรทำหรือไม่นะครับทีนี้ถ้าหากว่าเราพิการหรือทุพพลภาพหรือเสียชีวิตเนี่ย ก็จะได้รับค่ารักษาพยาบาลตามจริงคนละไม่เกิน 300,000 บาท
อืม
นะครับได้รับค่าชดเชยการรักษาตัวด้วยนะ ในกรณีที่
ค่ะ
ผู้ป่วยไม่ได้รับค่าชดเชยวันละ200 บาทในจากส่วนอื่นเนี่ยใช้ในระยะไม่เกิน20 วันยังได้รับเงินค่าชดเชยอีกนะวันละ200 บาทครับ ทีนี้รวมค่าสินไหมทดแทนทั้งหมดแล้วเนี่ย รวมแล้วก็คนละไม่เกิน 300,000 กว่าบาท 304,000 บาทนั่นเอง ซึ่ง ถ้าเรามาลองคำนวณว่าโอเคนะมอเตอร์ไซค์เนี่ยเท่าไหร่เอง100 200นะครับกับรถยนต์600กว่าบาทหรือ1,000 กว่าบาทถ้าเป็นรถ บางรุ่นนะครับบางรุ่นเนี่ยก็ยังถือว่าพรบเนี่ยป้องกันหรือว่าช่วยเหลือเราได้เป็นอย่างดีครับ
เพราะบางคนบอกว่าอู้
ช่วยเหลือเราและคู่กรณี
ค่ะบางคนบอกว่าอุ้ยเงินแบบว่าเอาไว้ก่อนก็ได้ไว้ก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับอาจจะเป็นกรณีเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายขึ้นมาครับ ทีนี้ ในเรื่องของการเคลมประกันเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติที่เราก็ไปติดต่อที่บริษัทประกันหรือบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถเราก็สามารถเคลมประกันได้มีหลักฐานอะไรบ้างก็เรื่องปกติครับมีใบบันทึกประจำวันใบรับรองแพทย์นะครับบัตรประชาชนนะครับใบมรณะบัตรอะไรก็ว่า
ค่ะอืม
ทีนี้เนี่ย
ค่ะ
ผมอยากจะสโคปลงมาที่มอเตอร์ไซค์นิดนึง
ค่ะ
เพราะว่ากรณีรถยนต์ที่ไม่ต่อทะเบียนเนี่ยนะครับ ไม่เสียภาษีเนี่ย ยังไงก็ตาม ก็ยังน้อยกว่าจำนวนมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ต่อทะเบียนและไม่เสียภาษี
เพราะว่าปัจจุบันนี้มอเตอร์ไซค์ของไทยเราเยอะไหมคะ
ทีนี้ เยอะครับเยอะ ที่จดทะเบียนแล้วเนี่ยก็เกือบ22ล้านคันนะครับก็มีถึง
ค่ะ
21ล้านกว่าๆนะครับ
ค่ะโอ้ค่ะ
เกือบ22ล้านคันแล้ว
ค่ะค่ะ
นะครับรถยนต์ก็ไม่น้อยนะรถยนต์นี่ก็
อืม
เท่าไหร่แล้วเนี่ยจำนวนจึงเป็น10 ล้านนะครับรถยนต์ก็เป็น10 ล้านแล้ว
ค่ะ
ครับทีนี้ในจำนวนนี้เนี่ยถ้าทำพรบทั้งหมดเวลาเกิดเหตุขึ้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องมานั่งซีเรียสไม่ต้องมานั่งเครียดว่าโอ้ใครจะจ่ายจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายนู่นนี่นั่นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับพูดไว้ตรงนี้เลยนะครับถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันที่คุณไม่ต่อทะเบียนละไม่เสียภาษีละ
อืม อืม
มันเป็นมอเตอร์ไซค์ห้างมือคืออะไรก็ไม่มีห้างนะห้าง อะไรก็ไม่มีแต่ขอให้มีเลขคอรถ สมุดเก่ายังอยู่ไหม
อ๋อ
สมุดทะเบียนเล่มอ่ะยังอยู่ไหม
ค่ะ ค่ะถ้าไม่มี
อ่ะ เล่มก็ไม่มีโอเคเลขคอรถเลขตัวถังรถนะครับ
อ่า อ๋อตัวถังรถนะคะอ๋อ
เลขเครื่องมีไหมขูดมา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปซื้อประกันพรบได้เลย
โอ้ได้
นี้ก็คุ้มครองแล้ว
ใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ครับแค่นี้ก็คุ้มครองนะครับ ท่านก็สามารถซื้อพรบแล้วก็คุ้มครองได้เท่ากันกับจำนวนของ รถคันอื่นๆที่มีทะเบียนที่ต่อภาษีเหมือนกันเพราะว่าตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
คนทุกคนล้วนมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะอ้างว่าอุ้ยรถคันนี้มันเก่ามากแล้วผมไม่ไปทำให้ใครเป็นอะไรหรอกเผลอๆจะทำเรานี่แหละครับเจ็บ นะครับพอเราเจ็บแล้วเราไม่มีพรบเนี่ยเราก็จะรถเราไม่มีพรบเนี่ยก็จะมีปัญหาเองนะครับก็จะมีปัญหาจะต้องหาเงินหาทองมาใช้ เสียเวลานะครับ ทีนี้ในส่วนของมอเตอร์ไซค์เนี่ย ผมก็อยากจะเรียนว่ามันมีหลากหลายนะครับหลากหลายประกันด้วยนะของมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ
มี
มีแบบ
เป็นเหมือนชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามเหมือนรถยนต์ไหมคะ
ใช่ครับมีครับมีครับ
อ๋อ
ประกันชั้นหนึ่งเนี่ยของมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับก็มีนะครับ
ค่ะ
ประกันชั้นหนึ่งรถจักรยานยนต์ชั้นหนึ่งนี่ครับให้ความคุ้มครองความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้เอาประกันและคู่กรณี มอเตอร์ไซค์ก็มีนะมอเตอร์ไซค์ก็มีนะครับรวมถึงคุ้มครองความเสียหายจากรถ ที่เกิดอุบัติเหตุด้วยนะครับ ในกรณีเช่นไปชนไปล้มนะครับลื่นล้มอะไรนี้เป็นต้นนะหรือแม้แต่สูญหายหรือเกิดเพลิงไหม้นี่ประกันชั้นหนึ่งของมอเตอร์ไซค์รับรอง
อืม
ครับรับรองราคาเท่าไหร่นั้น อยู่ที่เบี้ยประกันของรถคันนั้นๆ ก็คือเพราะแต่รถมอเตอร์ไซค์แต่ละคันราคาไม่เท่ากันเบี้ยประกันก็จะแตกต่างกันไป
เหมือนคล้ายๆแบบบิ๊กไบค์อะไรเงี้ยบิ๊กไบค์ร่ถคันเขาจะดูตามจำนวนซีซีหรือเปล่าคะผู้จัดการหรือยังไงคะอ๋อค่ะ
ใช ครับใช่ครับใช่ครับ ก็บิ๊กไบค์เนี่ยคือประกันชั้นหนึ่งเนี่ยบิ๊กไบค์นิยมสุดละ
อืม
นะครับนิยมสุดละ
เพราะว่าราคาแพง
เพราะว่าบิ๊กไบค์มีราคาแพง
<laughs> ราคาแพง
ราคา แพงใช่ใช่ครับทีนี้
อ่า
มีประกัน2 plus อีกนะ2บวกเนี่ยนะครับ2บวกนะครับถ้าเป็นมอไซค์เนี่ย
ค่ะ
ก็ ซื้อได้ทั้งบิ๊กไบค์กับรถทั่วไปนะครับโดย รถจักรยานยนต์คันนั้นนะต้องมีอายุไม่เกิน5ปี
อืม
นะครับไม่เกิน5ปี
ค่ะ
ก็จะให้ความคุ้มครองเหมือนประกันชั้นหนึ่งเลยนะครับคุ้มครองเหมือนกันเลยแต่ครับ คุ้มครองทั้งคนขับและคู่กรณีนะครับ กรณีสูญหายไฟไหม้ได้นะครับแต่นะครับไม่คุ้มครอง อุบัติเหตุที่ไม่มีคู่กรณี ต่างกันนะชั้นหนึ่งเนี่ยล้มเองเนี่ยไม่ได้นะไม่ได้
อ๋อเหมือนล้มเองล้มเองล้มเองไปไม่ได้
ครับ เพราะฉะนั้นประกันชั้น2พลัสเนี่ยก็จะได้รับความนิยมมากเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเพราะราคามันน้อยกว่าชั้นหนึ่งไง ราคาน้อยกว่าชั้นหนึ่ง นะครับทีนี้ยังมีอีกครับ3พลัสเหมือนรถยนต์เลยรถยนต์ก็มี2พลัส3พลัส
ค่ะ
ครับ3พลัสก็คือ3บวกเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะซื้อได้ทั้งบิ๊กไบค์ทั้งจักรยานยนต์ทั่วไป
อืม
นะครับแล้วก็คุ้มครองเหมือน2บวกกันแหละ นะครับคือคุ้มครองอุบัติเหตุกรณีทุกกรณีทั้งคู่กรณีด้วย มีคู่กรณีหรือยานพาหนะด้วยกันนะครับ แต่จะไม่คุ้มครองในส่วนของรถหายกับไฟไหม้
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
2พัดเนี่ยก็ ไม่คุ้มครองนะครับไม่คุ้มครองในกรณีของไม่มีคู่กรณีแต่ว่า3พัดนี่ไม่คุ้มครองรถหายไฟไหม้2พัดยังคุ้มครองอยู่นะรถหายไฟไหม้แต่3พัดไม่เอา
อืม
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็อีกอันสุดท้ายก็คือพรบชั้น3ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ที่เป็น
คือทั่วไปที่ประมาณ
ภาคบังคับ
300กว่าบาทที่เป็นภาคบังคับอะนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ภาคบังคับนี่แหละที่เราคุยกันในวันนี้ว่า
ค่ะ ค่ะ
ได้รับอะไรไปบ้างนั่นเองนะครับได้รับอะไรไปบ้างเพราะฉะนั้นนี่จุดนี้นี่ก็อยากจะให้เรียนว่า ถ้าเราทำพรบนะครับยังไงก็คุ้ม ยังไงก็คุ้ม
ค่ะ
เสียเงินเพียงนิดน้อยนะครับเสียเงินเพียงน้อยนิดเนี่ยแต่ได้รับ การประกันสูงมากเลยนะครับสูงมากเลยได้รับ ทั้งค่าเสียหายเบื้องต้นมีโอกาสได้รับทั้งค่าสินไหมทดแทนถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา เพราะฉะนั้นเงินเพียงน้อยนิดเนี่ย แต่บรรเทาท่านได้อย่างมากเลยนะครับท่านบรรเทาได้บาดเจ็บจำไว้นะครับ บาดเจ็บได้รับชดเชยสูงสุดไม่เกินคนละ30,000แค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ แค่นี้ก็คุ้มเกินกว่าที่เราจะ มาถกเถียงกันว่าอุ้ยทำไมฉันต้องซื้อพรบนะทำไมฉันต้องอย่างนั้นอย่างนี้ครับพรบเป็นสิ่งที่สำคัญย้ำอีกครั้งครับรถท่านไม่ต่อทะเบียนไม่ต่อภาษี ท่านก็ยังซื้อพรบได้ ครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์
ค่ะ
แต่ถ้ารถยนต์ท่านไม่ต่อภาษีเนี่ยเวลาออกมาวิ่งบนถนนก็จะมีโอกาสโดนปรับนะครับทั้งจักรยานยนต์ด้วยเหมือนกันนะครับถ้ามาวิ่งบนถนนทั่วไปแต่ว่าไปใช้ในสวนในไร่ในนา
ค่ะ ค่ะ
ที่ตรงนั้นก็อาจจะไม่มีตำรวจไปตั้งด่านก็อาจจะสบายสบายนะครับ
เพราะว่าเห็นจากข้อมูลนะคะที่การทำงานเรามาต่อเนื่องค่ะผู้จัดการคะเช่นช่วงเทศกาลต่างๆค่ะรถที่เรียกว่ารถเก่าๆใช้ในสวนในนานะคะมักนิยมเอาออกมาขี่ช่วงเทศกาลอะไรอย่างนี้ปัญหามันยังพบเจออยู่ใช่ไหมคะ
ครับ โอ้ ใช่ ยังครับยังพบเจออยู่จริงๆจริงๆบอกว่ารถเก่าๆเนี่ยอาจจะขี่ทุกวันนะครับอาจจะขี่หรือขับทุกวัน ผมในชีวิตเราเนี่ยบางทีอาจจะเจอรถขนเศษนะครับขนของเศษ ของเศษก็คือพวกขยะเหลือใช้ที่เขาเก็บไปขาย
ค่ะค่ะ
ปรากฏว่าไอ้ของเศษเหล่านั้นกับรถ ที่บรรทุกไปน่ะก็เก่าพอๆกันเป็นเศษพอๆกันถามว่ามีต่อทะเบียนไหมมีพรบไหมบางท่านอาจจะไม่ต่อทะเบียนนะครับแต่ควรทำพรบเหมือนกันอันนั้นหมายถึงรถยนต์
อืม อ๋อค่ะค่ะ
ทีนี้ถ้าเป็นรถ มอเตอร์ไซค์ครับขี่ไปไล่ไปนาเพราะ ก็ คนเฒ่าคนแก่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอาจจะขี่ไปแบบช้าๆพอได้ไปไล่ไปนาเนี่ย ก็ซื้อเถอะครับซื้อไว้เพื่อว่าเกิดอุบัติเหตุกับท่านนั้นๆก็จะได้ทุเลาค่าใช้จ่ายลงไปและก็ได้รับความคุ้มครองนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ด้วยความเป็นห่วงห่วงใยนะโดยความเป็นห่วงว่า จาก เวลาเกิดอุบัติเหตุแล้วนะครับค่าใช้จ่ายเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าเราไม่มีพรบเลยค่าใช้จ่ายอาจจะสูง
ค่ะหรือค่ะหรือไม่บางทีเราเป็นคนฝ่ายผิดเนี่ยบางทีเราต้องรับผิดชอบคู่กรณีด้วยเราจะเอาเงินที่ไหน
ครับอาจจะสูง โอ้นี่หนักเลยครับหนักเลย
ใช่ไหมคะ
ครับ ที่ผ่านมาเนี่ยสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุเองเนี่ยครับ
ค่ะ
ภายใต้การสนับสนุนของสสเนี่ยก็เคยพบกรณีหนึ่งที่พรบขาดเพียง1วัน
อืม
นะครับอันนี้เราพูดเป็นตำนานมาเลยจากที่สุพรรณบุรีคุณแวคุณอนุมาก็คงจำได้นะครับว่าเคสนั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือ พี่กับน้องซ้อนมอเตอร์ไซค์กันไป2คน
อืม
เพื่อไปซื้อปกรายงานแต่แล้วก็ไปชนท้ายรถ ที่จอดอยู่ข้างทาง แล้วก็เสียชีวิตลง ทั้งคู่ นะครับปรากฏว่าพรบขาดเป็น1วัน
อืม
ขาดไปแค่1วันนะครับ แล้วผลสุดท้ายครอบครัวนี้ไม่ได้รับค่าชดเชยใดๆนะครับ ไม่รับค่าชดเชยใดๆ
เพราะว่าพรบขาดไปแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
รถก็มีรถก็มีอะไรคือถ้าซื้อน่ะถ้าต่ออายุก็ได้แล้วนะครับทีนี้เราไม่ต่อนะครับขาดเพียงวันเดียว อันนี้เป็นบทเรียนที่สำคัญสูญเสียชีวิตคนนี่ก็หนักอยู่แล้วนะครับแต่ยังไม่มี ค่าชดเชยค่าอะไรที่สามารถมาใช้ได้
บางคนค่ะ
เราอาจจะไปเรียกร้องจากกองทุนทดแทนกองทุนทดแทนก็ต้องมาไล่เบี้ยกับคนขับ
อืม
ทีนี้คนขับก็เสียชีวิตไปด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
คนซ้อนก็เสียชีวิตไปด้วยกันนี่ไม่รู้จะไล่กับใครเลย
ค่ะ เหมือนกับว่าบางครอบครัวก็ต้องขายทรัพย์สิน ที่มีอยู่เพื่อที่จะเอาไปใช้หนี้ให้เขาก็เคยเกิดมาแล้ว
ใช่ ใช่ ครับนั่นแหละ คือ นี่คือเหตุผลสำคัญอย่างยิ่งนะครับที่รถทุกคันจะต้องมีพรบนะครับ แล้วทำไมว่ามีพรบแล้วนะครับ เนี่ยเราทำไมต้องมีนี่ก็เราก็พูดไปแล้วว่า สำคัญจริงๆ
ค่ะ
นะครับถ้าไม่มีเนี่ย อาจจะเวลาที่เรา คือเอาง่ายๆมีแล้วไม่ได้ใช้ ย่อมดีกว่าเวลาจะใช้แล้วไม่มี
เราไม่มีโอ้โหอันนี้
<laughs>
เดือดร้อนเดือดร้อนเลยค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าอะไรอุบัติเหตุเป็นเรื่องที่ใครก็ไม่อยากให้เกิดหรอกครับ ไม่อยากให้เกิดเวลาเราออกจากบ้านมา ออกจากบ้านไปทำงานออกจากบ้านไปทำธุระออกจากบ้านไป
ค่ะ
พูดง่ายๆไปซื้อน้ำปลาก็ได้ไปตลาดก็ได้ เราก็ถามว่าใคร ไม่อยากกลับบ้าน ถ้าออกไปแล้ว ก็อยากกลับบ้านมาอย่างปลอดภัยทุกคนคนที่รออยู่ที่บ้านก็อยากเห็นท่านกลับบ้านมาอย่างปลอดภัยทุกคนนั่นเองครับเพราะฉะนั้น มีไว้เถอะครับพรบมีไว้แต่ไม่ต้องใช้ไม่ได้ใช้ย่อมดีกว่าไม่มี นะครับเป็นการ
ค่ะ
จ่ายเพียงเล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับคุณอนุมา
ค่ะ
นะครับ
ค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าปัญหาเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางถนนโดยเฉพาะอย่างยิ่งมอเตอร์ไซค์เขาเรียกว่าสูงก็ยังคงสูงอยู่นะคะ
ใช่ครับ ถ้าณเวลานี้เนี่ย <clears throat> เราเก็บข้อมูลมาตลอดเนี่ยนะครับเราจะพบว่า
ค่ะ
ย้ำอีกครั้งนะครับผมพูดหลายรอบในเรื่องนี้มากๆเลยถ้ามีการเกิดอุบัติเหตุใดๆก็ตามสมมติว่า100 ครั้ง เกิดอุบัติเหตุ100 ครั้งจะเป็นอุบัติเหตุโดยรถมอเตอร์ไซค์อยู่ประมาณ80 ครั้ง แล้วก็ในผู้เสียชีวิต100 คนเนี่ย100 คนเนี่ยนะครับก็จะเสียชีวิตจาก มอเตอร์ไซค์อยู่ประมาณ80 คนมันล้อกันลงมาเลยตรงกันเป๊ะๆเลย แล้วก็ <clears throat> ใน80 คนที่เสียชีวิตด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับก็จะบาดเจ็บมีการบาดเจ็บหรือมีการกระทบกระแทกที่ศีรษะอยู่70%ครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ยังมีส่วนอยู่มอเตอร์ไซค์เองน่าเป็นห่วงสุดเพราะว่ามีจำนวนมากกว่ารถยนต์หลายเท่าเพราะฉะนั้นเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ย ก็จะเกิดจากมอเตอร์ไซค์มากกว่ารถยนต์นั่นเอง แต่พอเกิดแล้วเนี่ย เราจะได้รับการบรรเทาการเยียวยาอย่างไรพรบช่วยได้นะครับพรบช่วยได้
นอกจากพรบช่วยได้แล้วการฝึกฝนให้มีความชำนาญในการขับขี่ก็สำคัญนะคะตรงนี้
คือขับขี่อย่างปลอดภัยนั่นแหละดีที่สุดแล้วครับมีจิตสำนึกความปลอดภัยตั้งสติก่อนสตาร์ทขณะขับขี่ในทุกๆครั้ง นี่คือสิ่งที่ดี
ค่ะ
บอกตัวเองไว้ว่า พอจะขับรถปุ๊บตั้งสติก่อนสตาร์ท สตาร์ทแล้วก็มีจิตสำนึกแห่งความปลอดภัยอยู่ในตัวระมัดระวังตลอดเวลา ไม่ขับรถเร็วด้วยครับไม่ประมาทด้วยนี่คือเหตุการณ์ที่สำคัญครับบนถนนนะครับอย่าหัวร้อนนะครับ ถ้าหัวร้อนก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
นี้เรื่องนี้พบเจอเป็นข่าวกันบ่อยนะคะ
ใช่ครับใช่เป็นมีทุกวันบนถนนนะครับบนหัวร้อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหัวเราเย็นได้เมื่อไหร่ก็จะช่วยลดอุบัติเหตุ
ค่ะ
ทีนี้ว่าถ้าหากว่าโอเคเราคุยกันมาแล้ว ตั้งแต่ต้น ว่าพรบมีความสำคัญอย่างไร
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดไม่ทำ ไม่อยากทำ บางคนก็จะอ้างว่าไม่มีตังค์ 200-300ฉันก็สำคัญนะ ช่วงนี้ยิ่งยุคโควิดนะครับก็จริงนะ บางบ้านไม่มีก็ไม่มีนะครับแต่ถ้ามีก็ทำได้ก็น่าจะดีเพราะว่าอะไรครับถ้าเราไม่ทำ เวลาเกิด รถไม่มีประกันชนกับรถมีประกันชนแต่เราเป็นฝ่ายถูกเนี่ย ฝ่ายถูกเขาจะเรียกร้องค่าเสียหายแต่เขาเป็นฝ่ายถูกสมมุตินะรถเราไม่มีประกันไม่มีพรบ
ค่ะ ค่ะ
เขามีประกัน แล้วเขาเป็นฝ่ายถูกเขาเรียกร้องเราได้เต็มที่เลยนะครับเรียกร้องค่าเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นได้ แล้วก็ให้บริษัทประกันคู่กรณีเนี่ย
ค่ะ
เรียกเราเต็มที่เลย
แต่เราไม่มีประกันแล้วเราก็
แต่ถ้าเราเป็นฝ่ายถูกมั่งล่ะแล้วเรามีพรบ
ค่ะ อาค่ะ
เราก็เรียกร้องได้เต็มที่เหมือนกันบริษัทประกันก็จะเรียก
ค่ะ
ให้เราได้เต็มที่เหมือนกันนั่นเองนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้ารถไม่มีประกันชนกับรถไม่มีประกันแต่เราเป็นฝ่ายผิดเนี่ย เรารับเละเลยนะ รับเละเลยรับผิดชอบหมดเลย นะครับรับผิดชอบหมดเลย มีสิ่งหนึ่งที่ คนส่วนใหญ่ไม่รู้
ค่ะ
และไม่เบิกครับกรณีเช่น รถสองคันชนกัน
ค่ะ
คันที่เป็นฝ่ายผิดเนี่ย ก็เอาประกัน มาชดใช้มาเอาให้คันที่เป็นฝ่ายถูกเนี่ยเอารถไปซ่อม 5 วัน 3 วัน 5 วัน 7 วัน 10 วัน
ค่ะ
แต่ฝ่ายที่ถูกเนี่ย ลืมไปอันนึงก็คือเรียกค่าเสียเวลาเรียกค่าเสียเวลาจากการไม่ได้ใช้รถเนี่ยนะครับหรือเรียกค่าเสียประโยชน์จากการใช้รถ
อ๋อ
กับประกันได้ด้วยนะ
อันนี้หลายคนไม่ทราบนะคะ
ไม่ทราบครับไม่ทราบ
ค่ะ
คือเรียกค่าเสียประโยชน์เนี่ย พอเราไปซ่อมเนี่ยนะครับแนะนำเลยนะครับ เก็บภาพเก็บเอกสารทั้งหมดไว้แต่ต้นจนจบเลยนะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยไปดูรถทุกวันดูความเปลี่ยนแปลงถ่ายภาพเก็บไว้ เสร็จแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยเรานับเลยครับตั้งแต่วันที่เอารถเข้าจนถึงวันเอารถออกกี่วัน กี่วัน ก็เรียกเลยครับวันละพัน วันละพันวันละ1,500ตามควรแก่กรณีที่เราได้ใช้รถแล้วเราไม่ได้ใช้
ก็เหมือนกับว่าเราต้องประเมินค่าใช้จ่ายของเราในการเดินทางถ้าหากเราไม่มีรถ
เช่น ครับ ครับ
ใช่ไหมคะเราต้องเก็บหลักฐานเก็บข้อมูลทุกอย่างไว้เป็นเอกสารด้วย
ครับ ใช่ ใช่
ค่ะ
กรณีเช่นทีนี้รถคันนั้นใช้ในการค้าขาย
ค่ะ
เอาไปขายชานมไข่มุกเอาไปค้าขายอะไรก็แล้วแต่สมมติว่ารถคันนั้นน่ะถ้าเรามีรถเราจะสามารถสร้างรายได้วันหนึ่ง
ค่ะ
3,000 4,000
แต่พอไม่มีรถปุ๊บสูญเสียรายได้
ต้องเรียกนะครับ ครับ
ค่ะ
เสียรายได้เพราะรถต้องเอามาซ่อมไงเราไม่มีรายได้จากตรงนั้นเราก็ต้องเรียกนะครับเรียกร้องตาม
ค่ะ
ข้อเท็จจริงที่เรามีอยู่ ทีนี้บริษัทประกันเขาจะต่อรอง ครับต่อรองกันไปต่อรองกันมา แล้วมีแท็กติกหนึ่งที่บริษัทประกันทุกบริษัทใช้ก็คือ ดึงเวลาครับ delay tactic ดึงเวลาไว้ ดึงเวลาไว้จนกว่า เราจะอ่อน ไปเองครับอ่อนใจยอมแพ้ไปเองครับหรือไม่ก็ต่อรองสุด
ประมาณว่าไม่ประมาณว่าอุ้ยนานเกินไม่เอาละอะไรเงี้ยมีใช่ไหมคะอ๋อ
ๆประมาณนั้น หรือเอาแค่ไหนก็เอาไปอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นแท็กติกเราก็ ถ้าเราเจอแบบนั้นนะครับแนะนำครับ
เราจะทำยังไงค่ะ
ไปที่คปภ.ครับ
คปภ
คปภ.
คปภคือคปภ
ชื่อจริงชื่อเต็มว่าอะไรนะจำไม่ได้ละชื่อจริงคือสำนักงานคปภ.เนี่ยนะครับก็คือสำนักงานคุ้มครอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผู้ประกันนี่แหละ
ค่ะ
ครับ
อ๋อถ้าชื่อเต็มคือชื่อเต็มชื่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคปภซึ่งมีทุกจังหวัด
ชื่อย่อ ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ เราก็ต้อง ไป เข้าไปที่นี่นะครับไปที่คปภ.แล้วก็ไปยื่นเรื่องกับคปภ.ให้คปภ.เรียกบริษัทประกันมากำกับนะครับมากำกับมาดูแลให้
ค่ะ อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าบริษัทประกันเขาต้องเลี่ยงสุดฤทธิ์ที่จะจ่ายให้น้อยที่สุดนั่นเอง
ค่ะ
ครับประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นทำเถอะครับ
อืม
ทำเถอะนะครับในโอกาสที่เราได้พูดมาแต่ต้นเนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ย นะครับถึงตอนนี้เนี่ย ท่านจะเห็นได้ว่าพรบนั้นสำคัญจริงๆทำพรบเถอะครับไม่ต้องมาถามว่าอุ๊ยทำไมมีรถแล้วต้องมีพรบเพราะพรบคุ้มครองท่านได้ครับ
อืม อืม ค่ะนั่นก็คือเขาเรียกว่าเป็นความสำคัญจริงๆนะคะเพราะว่าเหมือนเราออกรถราคาเป็นแสนๆถ้าบางคันนะคะเป็นแสนๆได้เป็นหมื่นๆได้
ใช่ เอาหลัก ใช่
แต่พรบแค่ไม่กี่ร้อยบาทแค่นี้ทำไมถึงทำไม่ได้นะคะก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะคะเพราะว่าหากคุณมีรถต้องมีพรบเพราะว่าพรบนั้นสำคัญจริงๆเมื่อคุณเกิดอุบัติเหตุนะคะมันสามารถที่จะชดเขาเรียกว่าชดใช้นะคะค่าเสียหายต่างๆโดยที่คุณไม่ต้องออกเงินเองได้ด้วยนะคะเรียกว่าเป็นความคุ้มครองและสิทธิประโยชน์ที่คนมีรถต้องมีพรบอย่างที่เราได้เกิดมาทั้งรายการวันนี้ค่ะผู้จัดการอยากผู้จัดการฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงค่ะในการขับขี่ปลอดภัยอะค่ะ
ครับ ครับผม ครับ ครับ หัวใจของพรบที่เราคุยมาแต่ต้นจนจบนี้
ค่ะค่ะ
พรบนั้นจ่ายเงินเพียงน้อยนิดแต่คุ้มครองหลักแสน นะครับหลักแสนแต่ทั้งหมดนี้ อยู่ที่การขับขี่ปลอดภัยถ้าเราขับขี่ปลอดภัยแล้วพรบไม่จำเป็นต้องใช้ครับแต่ต้องมีนะครับมีไว้แล้วไม่ได้ใช้ย่อมดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะนั่นคือข้อคิดดีๆนะคะจากรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยและเราสองคนวันนี้ค่ะหมดเวลาลงแล้วค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยว
โอ้ยไวมาก
โอไวมากใช่ไหมเดี๋ยวติดตามข้อมูลดีๆในโอกาสในครั้งต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมีการนำเสนอเจาะลึกเกี่ยวกับค่าสินไหมทดแทนมีวิธีการเคลมอย่างไรให้ได้รวดเร็วกับเรียกว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงจะมานำเสนอในครั้งต่อไปโปรดติดตามดีๆนะคะโปรดติดตามได้ทั้งช่องทางของสมาคมสื่อช่อสะอาดที่เป็นรายการวิทยุแล้วก็พบนะคะพบในคลิปวิดีโอได้ในช่องทางของ YouTube เครือข่ายลดอุบัติเหตุนะคะสะดวกช่องทางไหนติดตามได้ในช่องทางนั้นนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัย ผลิตรายการโดยสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาดส่งกระจายเสียงจากส่วนกลางกรุงเทพมหานครผ่านสถานีวิทยุเครือข่ายส่วนภูมิภาคพร้อมกันทั่วประเทศ 77 จังหวัดท่านสามารถติดตามรับฟังรายการคลื่นชุมชนถนนปลอดภัยได้ทุกวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึงเวลา 20 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงที่ท่านกำลังรับฟังอยู่ในขณะนี้ร่วมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนอุบัติเหตุไม่ใช่เวรกรรมป้องกันได้ถ้าไม่ประมาทสวัสดี